สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวดีของกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ที่อยู่ใน 3 บวก 16 จังหวัดที่เพิ่งสมัครภายในเดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะเช็คสิทธิ์ได้นะคะ วันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้ง น่าจะมีการเช็คสิทธิ์ได้เร็วๆนี้ ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ที่อยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัดหลัง ที่เพิ่งสมัครภายในเดือนสิงหาคมนะคะ หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาว่าเราจะสามารถเช็คสิทธิ์ได้เมื่อไหร่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเช็คสิทธิ์ได้หรือยัง ตรงนี้อย่างที่น้อยบอกนะคะว่า ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างการประมวลผลรวบรวมรายชื่อของเรา เพื่อนำเสนอเข้าครม.และหลังจากเข้าครม.เรียบร้อย ทีนี้ก็จะมาแจ้งลงในเว็บไซต์แล้วนะคะว่าใครจะได้รับสิทธิ์นั้นบ้าง และตอนนี้นะคะเขาก็ได้มีการเลื่อนประชุมครม.ซึ่งจากเดิมกำหนดไว้ว่าเป็นวันอังคารที่ 31 สิงหาคม เขาเลื่อนให้เร็วขึ้นมาเป็นประชุมกันในวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากประชุมนะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีข่าวสารออกมาแล้วนะคะว่าเราจะสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ในวันไหน ซึ่งน้อยก็จะติดตามเรื่องนี้มาให้อย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้ารู้ข่าวปุ๊บจะรีบแจ้งทุกๆคนทันทีเลย จะได้ไม่พลาดในการที่จะเข้าไปเช็คชื่อของตัวเอง ว่าได้รับสิทธิ์ตรงนั้นหรือเปล่านะคะ แต่อย่างที่บอกตรงนี้ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับ 19 จังหวัดหลังที่เพิ่งสมัครภายในเดือนสิงหา ยังไม่จำเป็นต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะเพราะถ้าเข้าไปเช็คปุ๊บขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เราก็จะกังวลใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้รอก่อน เดี๋ยวนายจะรีบนำข่าวสารมาแจ้งนะคะ และมีอีกข่าวหนึ่งที่อยากประชาสัมพันธ์ คือตอนนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาในรูปแบบที่แตกต่างกัน บางคนเดินไปตามบ้านเลย บางคนเช็คไปทาง Facebook ทางเพจบางคน inbox ไปตรงนี้ขอบอกไว้เลยนะคะว่าทางประกันสังคมไม่มีเจ้าหน้าที่ ในการที่จะเดินไปตามบ้านหรือโทรสอบถามข้อมูล บางคนที่แจ้งน้อยมานะคะ บอกว่าโทรมาถามว่า อยากได้เงิน 5,000 เร็วๆไหม ให้โอนเงินมาให้เขาก่อน 3 เดือน แล้วจะให้เงิน 5,000 ตรงนี้เลย อันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ บางคนเดินไปตามบ้านแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลเลขบัตรประชาชนตามบ้านแบบนี้ ไม่ใช่ของประกันสังคมนะคะ ตรงนี้ต้องขอเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนได้ช่วยกระจายข่าวออกไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ เพราะตอนนี้ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดนะคะ อยากให้ช่วยๆกันกระจายข่าวออกไป เพื่อนๆจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ